เงินกู้ถูกกฎหมายออนไลน์อีกตัวหนึ่ง ที่จะให้เงินสดแบบว่าไม่ต้องใช้หลักประกัน เป็นการกู้เงินง่าย มีวงเงินพร้อมใช้ในบัญชีออมทรัพย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเป็นพนักงานบริษัทหรือธุรกิจส่วนตัว อาชีพอิสระก็มาได้เลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เอาเงินกู้นอกระบบมาทำให้ถูกกฎหมายกันซะเลย รวมดอกแล้วก็ไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จัดว่าอยู่ในกลุ่มธุรกิจสินเชื่อ Pico Finance ที่ดอกเบี้ยแพงที่สุด แพงกว่าทุกสินเชื่ออยู่แล้ว เอาใจคนที่ชอบกู้เงินนอกระบบแบบตัวดังๆในยุคเริ่มต้น อย่างแอปสินเชื่อไทยเอ็น และยุคนี้ก็น่าจะเป็นแอปสินเชื่อฉับไว สารพัดแอปเดียวก็จะพ่วงมาอีกเป็นสิบ แต่ว่าสินเชื่อในวันนี้ไม่ใช่ ไม่มีพ่วงหนี้อย่างแน่นอน แต่ยังคงไว้ในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนที่สั้นๆ เจ็ดวัน สิบวัน สิบห้าวัน แล้วก็ สองเดือน สองวัน ซึ่งก็อยากให้กู้ตามความจำเป็นแล้วก็จ่ายคืนได้ไหวด้วย ตัวนี้เลยเงินด่วนทันใจ Speedy Cash ซึ่งก็ไม่ใช่ของแบงก์สีม่วงนะ เป็นคนละตัวกัน และตัวนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกับแอปสินเชื่อไทยเอ็นในยุคก่อน แต่ก็ไม่เหมือนหมดทุกที่ก็ตรงที่ว่า Speedy Cash นั้น ขึ้นทะเบียนถูกต้องแล้วด้วย ไม่ใช่ของปลอมซึ่งก็สามารถตรวจสอบได้ รูปแบบก็จะเหมือนกับการกู้เงินนอกระบบนี่แหละ ให้กู้คนหนึ่งก็ไม่เกิน หกพัน บาท ด้วยอัตราดอกเบี้ยเริ่มที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถูกกว่านอกระบบแน่ๆ แล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วย ผู้สมัครควรมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี รวมระยะเวลาในการผ่อนไปแล้วก็ไม่น่าเกิน เจ็ดสิบ ระยะเวลาการผ่อนสั้นๆแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีใครอายุเกินนะ พนักงานประจำเนี่ยเพียงมีรายได้ที่ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนอาชีพอิสระหรือว่าเจ้าของธุรกิจ ควรมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เสียดายนะเขารับเฉพาะคนที่มีเอกสารยืนยันที่อยู่ หรือมีที่ทำงานอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร ส่วนต่างจังหวัดก็น่าจะมาถึงเร็วๆนี้ ทีนี้สามารถกู้ได้เท่าไหร่กี่วันให้ดูตรงตารางนี้นะ อย่างยืม หนึ่งพัน คืน เจ็ด วัน ดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ เวลาจ่ายคืนก็ต้องจ่ายทั้งหมดนะที่ หนึ่งพันสามบาทห้าสิบสตางค์ แต่การยืม หนึ่งพัน เนี่ยเขาจะมีการหักค่าบริการ เก้าสิบ บาททันที ฉะนั้นคุณจะเหลือเงินโอนเข้าบัญชีเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ บาท ถามว่าจะกู้เงินกับสินเชื่อตัวนี้ยังไง ง่ายๆก็คลิกที่ลิงก์หน้าเว็บไซต์ คุณก็สามารถจะเข้าไปกู้เงินตามที่ระบบบอกได้เลย เพียงแต่ว่าตอนนี้การที่คลิกเข้าไปที่ลิงก์แล้วเนี่ย มันจะขึ้น Error Page ขึ้นมา เราก็เลยเปลี่ยนวิธีไปดาวน์โหลดแอปจาก Google Play Store ก็สามารถจะโหลดแอปมาได้นะ เพียงแต่ว่าเข้าไปในแอปเนี่ยไม่ได้ ไม่สามารถลงทะเบียนหรือว่าเข้าระบบใดๆได้ทั้งสิ้น ก็เลยจะโทรไปสอบถามตามหมายเลข ซึ่งก็ไม่สามารถติดต่อได้อีก ฉะนั้นก็ให้สรุปไว้ก่อนเลยว่า เขาเองก็อาจจะมีการปรับปรุงระบบหรือว่าเขากำลังจะกลับมาใหม่เร็วๆนี้ ซึ่งระหว่างนี้ใครที่อาจจะพบเจอกับมิจฉาชีพก็ระวังเขาจะสวมรอยด้วย ฉะนั้นจงจำเอาไว้ ไม่กรอก ไม่โอน ไม่เชื่อ คุณจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ